สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับผมมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tree of savior neverland นะครับ วันนี้จะมาบอกสอนการดู status ของอาชีพนะครับ แล้วก็จะแนะนำว่า status ที่ควรจะเน้นของแต่ละอาชีพคืออะไร แล้วก็เป็นในส่วนดู status น้องแมวควรเปิดตัวไหนนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนไกด์สายฟรีสายเติมน้อยค่าพลังควรจะแสนห้ากันแล้วนะจ๊ะหนูๆ ทำไมถึงแสนห้าใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เราไปลงดันตอนนี้ก็ เออดันระดับยากมันจะอยู่ที่แสนห้าแล้วนะครับแสนสี่อ๋อมีแสนห้าเออนี่ไงของไม่มีแสนสี่ก็พลังก็ควรจะประมาณแสนสองแสนสี่ขึ้นไปก็จะผ่านง่าย ถ้าเกิดเพื่อนๆมาตอนแบบเก้าหมื่นแปดหมื่นก็โดน monster ทีเดียวตาย คนก็เลยจะบ่นยากทำพลังให้ใกล้เคียงกับคำแนะนำครับ แล้วทุกอย่างจะง่ายอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเรื่อง status ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวมี เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อน เดี๋ยวรวมโค้ดทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ รวมโค้ดทิ้งไว้ก็มีหาได้อยู่แค่นี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเพิ่มก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อ๋อคำถามเด็ดก็คือเราควรไปซื้อ ไอ ดี เอาตัวแดงดีไหมอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูเลยครับว่าหมีได้ทำการเปิดมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด roll ตัวแดงยังไม่ออกสักตัวเลยครับ เพราะนั้นถ้าเกิดสำหรับใครที่กล่าวว่าจะเล่นแบบยาวๆเลยหมีแนะนำให้เปิดให้ให้ไปซื้อ ไอ ดี เอาตัวแดงสักตัวหนึ่งดีกว่า ถ้าเกิดคิดว่าจะมาเติมเอาตัวแดงหมีบอกเลยครับ เจ็บแน่ๆนอนนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวหมีจะลงตอนที่หมีเปิดด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด roll อะ ตีไปสองร้อย roll แล้วกัน คนเป็นเกลือนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูในส่วน status ก่อนนะครับ กดซ้ายบน อ่ะเพื่อนๆดูเห็นบ้างมันจะขึ้นคำว่าค่าคล่องแคล่วแปลว่าตัวเราเน้นคือค่าคล่องแคล่วครับ อาชีพอื่นหมีไม่รู้นะ แต่คือ Gunner มันเน้นค่าคล่องแคล่วนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดขวาล่างที่เป็นรูปไอ้นี่ครับเอ่อแว่นขยายเห็นไหมมันจะมีบอก ก็ให้เราดู status เพราะว่า status พวกนี้จะมีผลกับการใส่น้องแมว แล้วก็เป็นในส่วนการ option ที่เราจะย้ายอาวุธมาถูกไหมครับอ่ะเพื่อนๆดูค่าคล่องแคล่วเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมมันจะบอกว่าโจมตีกายภาพหนึ่งแม่นยำคือตัว Gunner เนี่ยเขาเน้นคือโจมตีกายภาพกับแม่นยำครับแต่มีอ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่นสิบเกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่าต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบบาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบสองบาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับสามสิบวันกับเก้าสิบวันซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้าบาทเหลือสองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือห้าร้อยสี่สิบบาทเหลือสามร้อยยี่สิบบาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับคีย์ด้วยก็จะดี ต่อไปเป็นในส่วนจิตใจ จิตใจมันจะเพิ่มโจมตีเวทต้านคีอันนี้ไม่เหมาะกับเราครับ ต่อไปเป็นในส่วนปัญญาเห็นไหมโจมตีเวทหนึ่งคีอันนี้ก็ไม่เหมาะกับเรา ต่อไปเป็นในส่วนพลังอันนี้เอาได้ครับ เพราะว่ามันบวกโจมตีกายภาพเห็นไหมแล้วก็บวกบล็อกได้ก็บล็อกก็คือเวลาโดนตีมันจะมีโอกาสขึ้นติดบล็อกมันจะโดน damage เบาลงนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน เอส ที เอ ค่าความทนแต่ละแต้มเพิ่ม ห้าสิบ ก็คือบวกเลือดนั่นเอง ส่วนใหญ่ไอ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นสายปืนก็เอาคล่องแคล่วครับ บวกพลังแล้วก็ เอส ที เอ เอาแค่นี้พอ แต่ว่าน้องแมวเนี่ยเราเลือกเราเลือกเราเลือกออฟไม่ได้ เพราะว่าน้องแมวมันจะมี status ครบอยู่แล้ว แต่ว่าน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยมันจะเน้นค่าอะไร เราก็เราก็ไปเน้นน้องแมวตัวนั้นแค่นั้นเลยครับ จบแล้ว อันนี้มีอธิบายแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายนะ ถ้าเกิดเป็นพวกสายแท้งหมีมองว่าควรเอา เอส ที เอ พลังครับ สายแท้งก็ไอ ดาบโล่อะเออหอกโล่อะเนี่ย ถ้าเป็นหมีนะหมีก็เอา เอส ที เอ พลังเน้น เอส ที เอ พลังเน้นเลือดเยอะๆเน้นตีแรงคล่องแคล่วก็พอได้อยู่ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้โจมตีกายภาพแม่นยำนะครับประมาณนี้ สายเวทก็ไม่ต้องคิดมากเลยก็นี่เลยครับ ปัญญากับจิตใจเน้นปัญญากับจิตใจ เพราะว่าบวกค่าคีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนโจมตีเวท แล้วก็จิตใจเห็นไหมบวกโจมตีเวทบวกต้านคีต้านคีก็คือเวลาโดนตีติดคีเราจะมีโอกาสติดยากขึ้นนะครับ อ่าในเมื่อเพื่อนๆเข้าใจ status ของตัวเองแล้ว เย้ ทำไงต่อครับ ก็ไปดูน้องแมวต่อนะครับ เดี๋ยวหมีให้ดูตรงนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายกว่า ถ้าจะรับ ไอ ดี ใช่ไหมสองตัวนี้ใครดีกว่า ก็อยู่ที่ว่าเล่นสายอะไรครับเห็นไหม อันนี้คือ status เริ่มมันจะเน้นค่าปัญญาครับ เพราะฉะนั้นน้องแมวซากุระอันนี้สายเวทเลย จะเป็นในส่วนพระก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนวิสานี่หวานเลยนะหวานเจี๊ยบเลย แต่ว่าถามว่าปืนใช้ได้ก็ใช้ได้ครับ แต่ค่าคล่องแคล่วจะอยู่ที่ร้อยหกสิบเจ็ดเห็นไหม status มันจะเน้นปัญญามากกว่า แต่ก็คือเล่นได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนครึ่งก้าวนะครับ เห็นไหม status จะเน้นที่ค่าพลังกับจิตใจมากกว่า อ่า เอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายตัวนี้มันเน้นถึกครับ แต่ก็คือมันก็มี status คล่องแคล่วกับปัญญาที่ค่อนข้างเยอะอยู่ก็เล่นได้ทุกอาชีพไปแหละ สรุปตัวแดงดีทุกตัว ถ้าเอาแบบเป็นสาย damage ก็ไปตัวซ้ายครับ สายแทงก็ไปตัวขวา เพื่อนๆ คือหมีจะบอกว่า status เริ่มเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มมาแค่นี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันคือการดูครับเวลาเรา up level ขึ้นไปอ่ะมันจะเน้นค่าตรงนั้นเยอะมาก อ่ะต่อไปเป็นในส่วนตัวทองนะครับ ตัวทองของหมีใช่ป่ะ ถ้าเกิดเป็นสายปืนเน้นอะไรอ่ะเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูเห็นไหม ทุกตัวจะมีค่าคล่องแคล่วอยู่ที่ แปดสิบแปด แต่ว่าจะมีบางตัวไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยครับเห็นไหม นี่ แปดสิบแปด เห็นไหมครับ นี่ จะมีเจ้าไทงามิเนี่ยอันนี้ไปร้อยแล้ว แล้วก็เป็นในส่วนเจ้าโอเมจิเห็นไหมครับหนึ่งร้อย แล้วก็เป็นในส่วนไดเมียวนี่ตัวแท้งเลยครับ นี่เห็นนะค่าคล่องแคล่ว แปดสิบแปด นี่ตัวลิงกาค่าคล่องแคล่วไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือเยอะสุดนะครับ ก็ไม่ต้องถามเลยมือปืนก็ต้องเน้นลิงกาหนึ่งตัว แต่เนื่องจากว่ามันเน้นมันใส่สามตัวแล้วก็เอาลิงกาหนึ่งตัวถูกไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนองเมลจิเพราะว่าองเมลจิค่าคล่องแคล่วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับถึงจะมีปันลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่เป็นไรแต่เราเน้นคล่องแคล่วเพราะว่าตัวเราคล่องแคล่วมันอินที่สุดแล้ว นี่เห็นไหมแล้วก็ทายามิเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นมือปืนมีแนะนำให้เอาลิงกาแล้วก็เป็นในส่วนองเมลจิครับแล้วก็ทายามิแค่นั้นเอง ถ้าเพื่อนๆจะเอาตัวอื่นก็ได้นะบางทีเพื่อนๆอาจจะเปิดตัวอื่นซ้ำแต่ว่าจะได้ค่าคล่องแคล่วที่น้อยกว่านิดนึงแต่คือเกมนี้มันก็ถึงเราล็อกตัวไปแต่มันก็มีโอกาสไปออกตัวที่เราไม่ต้องการอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมีมองว่าถ้าเป็นไปได้เน้นตัวที่หมีบอกสามตัวนี้จะดีแต่ถ้าไม่ได้จริงมันมันไปออกตัวอื่นซ้ำก็ไปอัพตัวนั้นก็ได้ คือแรกๆมันยังไม่ค่อยต่างครับแต่พอเพื่อนๆอัพเลเวลไปมาห้าสิบหกสิบเพื่อนๆจะเห็นเลย status จะห่างมาก ไอไอไอเดี๋ยวดูตัวน้องแมวหมีจะเข้าใจเลยเนี่ย นี่เห็นไหมค่าว่องคล่องแคล่วไปถึงสี่ร้อยหนึ่งเห็นไหมครับเพราะว่าเราดู status base มันจะรู้เลยว่าตัวนี้เน้นอะไรแค่นั้นเองครับประมาณนี้อ่า มาคายามิหมีจะไปที่สองร้อยสี่สิบสองแต่ว่ามันก็มีค่าปัญญาที่เยอะนะตัวนี้แต่คือหมีก็หาค่าที่คล่องแคล่ว เอ่อมากกว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วไงหมีก็เลยคิดว่า ไอ้นี่ค่าคล่องแคล่วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หมีไม่มีเจ้าหมอผีชื่ออะไรนะแมวหมอผีอะ หมีเปิดไปได้ครับนี่นี่นี่เจ้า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 อะไรครับนี่ ชื่ออะไรนะ ตัวเธอชื่ออะไรลืมชื่อ <laughs> อ่าโอเมลจิครับโอ้โหน้องแมวเขาแบบมียศธรรมดาศักดิ์นะอ่าก็เอาไปโอเมลจิประมาณนี้นะครับ แต่คือจริงๆ status ทุกค่ามันก็มันก็ช่วยได้แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะแตกแค่แตกต่างกันในส่วนกายภาพกับเวทมนต์เพื่อนๆก็ดูสาย เออเรื่องน้องแมวให้ถูกแค่นั้นเองครับประมาณนี้ เออเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเปิดสองร้อยโลให้ดูครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าเจ็บครับบอกได้เลยนะตัวทองออกพอสมควรแต่ตัวแดงไม่ออกเลยครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าจะเล่นนะหมีแนะนำให้ไปซื้อ ไอ ดี เอาน้องแมวแดงตัวหนึ่งจะดีกว่า แต่ว่าในส่วนว่าจะเปิดซ้ำได้อีกหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่ว่าอย่างน้อยก่อนที่เราจะการันตีแมวแดงสองร้อยสี่สิบเราเปิดได้ตัวหนึ่งก็คือดวงดีแล้วถูกไหมเราก็อาจจะการันตีสองในหนึ่งอ่ะเออแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ อ่ะจบเรียบร้อยสำหรับการดูสายนะครับแล้วก็เป็นในส่วนน้องแมวนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนไกด์สายฟรีสายเติมน้อยดันพลังแสนห้าตอนนี้สายฟรีน่าจะประมาณแสนสามแสนห้าต้องมาให้ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวดันต่อไปมันก็จะไปเป็นแสนแปดสองแสนสามแสนแล้วนะครับก็ต้องแบบเออพยายามอัพพลังสักนิดหนึ่ง อ่ามาในส่วน skill ก่อนเลยเพราะว่าเราอย่าลืมกดรับตรงนี้นะครับ skill หนึ่งแต้มจะได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นสามร้อยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาอัพด้วยนะครับถ้าสายปืนอัพตามหมีได้เลยเน้นถ้าชาร์จพลังตรงนี้ให้เต็มก่อนมาสายซ้ายแรงครับหมียิงทีนี่ติดคีที่เจ็ดแปดหมื่นนะแรงสุดแล้ว ลองมาก็เอาท่าระยะยิงตรงนี้เอาให้เต็มเลยครับ ลงมาก็ดอกหนึ่งสองหมื่นสี่ สี่นัดก็แปดหมื่นอะ แล้วก็ถ้ายิงต่อเนื่องหมีเน้นฟันสังหารนะ บางคนจะเอาเร่งความเร็วเคลื่อนที่ไวก็ได้ ถ้าเกิดสมมติเราโดนเป็นเป้าล็อกบอสก็ใช้ตรงนี้วิ่งหนีเอาก็ได้ครับ อันนี้หมีใช้เป็นปืนลูกซองนะยิงหมู่นะ เพราะว่าในดันส่วนใหญ่จะเจอมอนสี่ห้าหกตัวสิบตัวขึ้นไปมันจะยิงมันจะช่วยเราเคลียร์ง่ายกว่านะครับ ถ้ายิงบอสก็เอาระยะยิงก็ได้ แต่มันก็แค่เพิ่มระยะยิงป่าวะ <laughs> เออ แล้วพอเพื่อนๆอัพ skill เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปอัพแต่โจมตีแล้วก็ติดคีย์แล้วก็แม่นยำให้หมดแค่นี้ครับจบแล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตอนคลาสสองครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วน เออ อันนี้ไกด์เพิ่มพลังนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนที่มีมีอันนี้หมีบอกเลยนะ บางคนพลังสองแสนสามแสนเพราะว่ามันความจุดแตกต่างของเกมนี้ที่หมีมองคือน้องแมวครับ น้องแมวเขาใส่ตัวแดงสองตัวอย่างเงี้ย เออ บางคนก็ใส่ตัวทองสามแต่ว่าอัพขั้นไกลไง มันก็ไปไกลกว่าคนอื่นนะครับ แค่นี้หลักๆนะ พยายามหาสามตัวแรกเนี่ยเป็น main ที่ status ตรง ตัวรองไม่เป็นไร เอาตัว main สามตัวขอมันตรงครับ แค่นั้นเอง แล้วก็เป็นในส่วนการอัพ เอ่อเลเวลอาหารก็เน้นแต่สามตัวหลักเรา แล้วก็ค่อยไปอัพตัวรองที่เป็นตัวม่วงเอาไปใส่เพิ่มพลังนะครับ อาจจะลืมวิวัฒนาการด้วยนะครับ ต้องหาเศษเปิดซ้ำให้ได้นะครับ ก็อย่างที่หมีบอกก็พยายามล็อกแต่ตัวที่เป็นตรงสายเรา เพราะว่า เอ่อ ในระยะยาว ในระยะยาวมันเห็นผลนะครับ ประมาณนี้ แต่เกิดเพื่อนๆเปิดไม่ได้จริงๆ มันได้แต่ตัวสายอื่นก็อัพขั้นแล้วก็ใส่ตัวนั้นไปก็ได้ครับ มันก็เล่นได้ ไม่ได้อะไรมากนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเปิดปลดขั้นได้เยอะๆ เห็นไหมเราก็จะสามารถอัพขั้นของน้องแมวได้ ตรงนี้ก็จะบวกพลัง แม้แต่ตัวฟ้าตัวสีอะไรก็พยายามปลดอัพให้หมดเลยครับ อัพวิวัฒนาการตรงนี้เนี่ยปลดให้หมดเลย ขั้นไหนอัพขึ้นมาปลดให้หมดเลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดแตกต่างของสายฟรีกับสายเติมเติมเอ่อสายฟรีกับสายเติมเยอะสุลต่าน ถ้าเกิดเขาเปิดแบบโอ้โหสักสี่ร้อยห้าพันโลนะ ตรงนี้อัพแบบรัวๆเลยครับ พลังมันจะขึ้นแบบสองสามแสนอะแบบ easy เลยนะ ต่อไปจุดแตกต่างอันนึงก็คือเรื่องการ์ดนะครับ ก็ให้ใส่เป็นเซตให้ตรงกับสายเราอ่ะอย่างเช่นถ้าสแกนเนอร์ก็ควรจะเน้นโจมตีนะครับ หรือว่าแม่นยำก็ได้คล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยนะ สี่ใบโจมตี ถ้าใส่เจ้าเห็ดน้ำแข็งอันนี้จะเป็นสายแทงนะครับ เพราะว่าเพิ่มบล็อก อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบสายโล่มากกว่า แต่คลิปที่แล้วนี่หมีแนะนำเพราะว่าตอนแรกหมีไม่มีการ์ดไง ก็ให้ใส่เป็นสายโจมตีนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าเกิดเติมครั้งแรกมันจะแจกเจ้าแรคคูนหรือเปล่าหมีไม่แน่ใจนะ เนี่ยตอนนี้หาสามใบแล้ว ถ้าเราได้เป็นสี่ใบที่สี่จะได้แม่นยำ แม่นยำเกมนี้เวลาติดยิงยิงติดเนี่ยถ้ามันขึ้นแม่นยำมันจะบวก damage นิดนึงด้วยครับ เกมนี้นะ เพราะงั้นสายเราก็ควรเน้นแม่นแม่นยำครับ เน้นเน้นเน้นแต่ติมีมีคีด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปอัพการ์ดครับเนี่ย ถ้าเกิดมันมันขึ้นมาปลดแล้ว เอ้ยการ์ดหมีไม่มีว่ะ โอ้โหหมีขาดดุลเลยนะเนี่ย ถ้าใส่สองใบนี้ตีบวกหกก็ขึ้นเยอะนะครับ อ่ะก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเอาการ์ดด้วยนะครับ ก็ ให้เน้นการ์ดทองการ์ดฟ้าไม่ต้องไปอัพก็ได้ แต่จริงๆการ์ดอัพแล้วเราสามารถย่อยคืนเอาเศษอัพได้นะครับ ก็จัดไปได้ เน้นการ์ดทองเพราะการ์ดทองมันบวกพลังเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมีถอดให้ดูนะ บางคนอาจจะยังไม่ได้ใส่การ์ดทองใส่ บางคนมันยังไม่ได้ใส่การ์ดเลยด้วย พลังมันก็จะน้อยนิดนึงนะครับ เออเดี๋ยวมีใส่ แทน นะเห็นนะ พลังชิ้นหนึ่งสองพันครับสองพันสามสิบสี่คือขึ้นเยอะครับ เราก็ควรต้องทำนะครับ แบบไม่ต้องคิดมากเลยใบละใบละสองพันใช่ไหมใส่สิบใบก็สองหมื่นแล้วเห็นไหมเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ เออ มีในเรื่องไหนอีกไหมเหรอ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนสายตู้เสื้อผ้าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำเป็นสายแฟชั่นตรงนี้ได้ แล้วก็ ทำเสื้อผ้าทำอะไรมาปลดเยอะๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนกาชามาฝากก็มาอัพเลเวล status ตรงนี้ได้ครับ มันจะพุ่งเลย พุ่งพุ่งแบบพุ่งพลาดเลยนะ อ่า เส้นทางตรงนี้เป็นของฟรีครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆจุดแตกต่างเกมเออมีมีอย่างนึงคือการตีบวกครับนี่ เออเพื่อนๆอย่าลืมไปใส่ของทองทั้งตัวด้วยครับ พลังจะห่างนะ ของม่วงกับของทองชิ้นหนึ่งห่างกันประมาณ สาม สี่ ห้าพัน วิธีถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อของทองก็บางทีไปลงดันเราก็ได้แต่บางทีดวงดวงร้ายก็ได้อาชีพอื่น ก็ให้มากดตรงนี้ครับ นี่กดขวาบนตลาดนะครับ แล้วก็กดอุปกรณ์อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆเลือกเลือกกดเลยครับ มันจะล็อกอาชีพให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆอ่านได้เห็นไหมเกาะไหล่ gunner คืออาชีพเรานะครับ เราก็เลือกซื้อเลยอะไรที่เรายังไม่มีนะครับ มีค่าเข็มขัดอันเดียวมันไม่มีขายนะครับ แล้วหมีก็ลงดันก็ไม่ได้แค่นี้ซื้อให้ครบครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พอซื้อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมตีบวกครับ แล้วก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นอีกบานเลยครับ นี่กดตีบวกเลยครับ หมีตีไปแล้วหมดแล้ว ซึ่งไอใบไอไอใบตรงนี้มันจะมีขายนะ มันจะมีขายอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดตีไปเลยครับ มีเยอะก็ตีเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ จุดข้อแตกต่างเหรอ ถ้าทำอีกก็คือสายเติมเขาสามารถซื้อเนี่ยไอ้พวกใบพวกนี้ตีบวกได้เรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมเนี่ย ซื้อใบตีบวกทั้งตัว มันก็จะเอ่อไปไกลกว่า แล้วก็สายเติมเนี่ยเขาสามารถเปิดแมว หมีเห็นสุลต่านนะ อันนี้เพื่อนหมีเองแหละ เออเขาก็ใส่น้องแมวแดงสองตัวเลย อัพขั้นระดับสอง สองตัวเลย พลังมันก็จะไปเยอะกว่าเยอะเลยครับ พอเราพอมาเรามาใส่ตรงนี้ อันนี้แหละคือจุดแตกต่าง แล้วก็เนื่องจากว่าสายเติมเขาจะใส่แดงสองใช่ไหมแล้วก็ทองเน้นๆสักตัวนึงให้ตรงสาย ตัวข้างล่างเขาก็จะเอาทองใส่หมดเลย พลังก็ยิ่งเพิ่ม แล้วเนื่องจากว่าถ้าเกิดเขาปลดขั้นเยอะเนี่ย เนี่ยมีเศษปลดขั้นเยอะใช่ไหมก็จะเปิดตรงนี้พลังก็จะยิ่งเวอร์เลย แค่นี้ครับ จุดแตกต่างคือเปิดน้องแมวหลักๆเลยนะ แล้วก็การหาการ์ดทองมาใส่ให้ครบเซตทั้งตัวนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเปิดกาชา เดี๋ยวมีจะบอกต่อเลยว่าวิธีการหานะครับ เอ่อใบกาชาตรงนี้เนี่ยเปิดน้องแมวนะครับ ฟรีเลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าใบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีการหาตัวนะครับ ก็หมีก็หาแบบเป็นฟรีๆเลยนะ ก็ตอนนี้ได้มาอยู่ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าตัวนะครับ ก็อันดับแรกคือให้มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่โค้ดครับ ตอนนี้มีอยู่รวมโค้ดไม่มีรวมไม่อยู่ข้างล่างนะครับ ใส่โค้ดได้ตอนไหนกดตรงขวากลางแล้วกดตรงฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าโค้ดแรกครับ ใส่ตรงนี้เลย เปิดตอนเลเวลสิบเจ็ดนะ แรกๆยังใส่ไม่ได้นะครับ ก็ทำกิจกรรมครับ ทำโบนัส แล้วก็เป็นในส่วนการผ่านหอ นี่การผ่านหอครับ ผ่านไป ให้ลึกที่สุดเลย แล้วก็เป็นในส่วนการไอ้นี่ครับ คุ้มกันก็ได้ คุ้มกันก็ได้ป้ายด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีรางวัลแจกเยอะเลยอ่ะ เพื่อนๆลองทำหมีได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าใส่โค้ดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตก่อนจะเข้าเนื้อหาอื่นขออนุญาตเปิดกาชาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดูสิว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าโลของหมีมันจะได้ตัวแดงบ้างหรือเปล่านะครับ ตัวแดงก็จะเป็นในส่วนสองตัวนี้ น้องซากุระนะครับ จะเป็นสาย damage นะครับ โอ้โห damage แบบจ๋าๆเลยนะ แล้วก็เป็นในสายเอ่อครึ่งเก้านะครับ damage ลูกโซ่อ๋อ ก็ตัวแดงมันก็เก่งหมดอยู่แล้วแหละ มันอยู่ที่ว่า เออเราเปิดได้หรือเปล่า rate ออกสอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองนะครับ โอกาสออกตรงนี้ก็ต้องเปิดถึงสองร้อยสี่สิบโลจะได้การันตีแมวแดงนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็หกสิบโลก็จะได้แมวทองด้วยนะครับ แต่ในสองร้อยสี่สิบโลก็จะมีโอกาสออกแมวแดงถ้าโชคเกิดบทที่เผลอเลย อุ้ยบรรลุความสำเร็จคุยกับแมว คนอะไรคุยกับแมวรู้เรื่องเนี่ย โอ้โหม่วงหมดเลยว่ะ ไม่ได้ก็ กดต่อหน้าเลย อ้าวข้าวโพด <laughs> น้องชื่อข้าวโพดนะครับ กดต่อหน้าเลย โอ้โห โอ้โห วันนี้ไม่ออกเลยครับ น้องจะออกไหมครับตัวแดงเนี่ย <laughs> โอ้แต่เกมนี้ rate โหดเหมือนกันแล้วเนี่ย เอาแค่ว่าออกทองยังออกยาก แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ ยิ่งเราเปิดตรงนี้เยอะเนี่ยแหละ เอ่อทำไมบางคนพลังสองแสนสามแสนก็เพราะเขาเปิดตรงนี้เยอะ แล้วมันก็เอาเศษไปอัพตัว เกมนี้อัพขั้นแมวอัพอะไรได้ค่าพลังหมดเลยครับ มันก็เลยได้เยอะนะครับ ใส่เติมก็อาจจะ ไปสองสามแสนเลยนะเกมนี้ โอ้โห เต็นท์ทองแต่ไม่ทองเลย ต้องบอก เอาตะกี้มีได้อ๋อยังไม่ได้ตัวทองนะครับ เอ่อ เปิดอีกทีหนึ่งดิ แต่เกมนี้พูดถึงมันก็แจกเยอะนะ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบพยายามเล่น อ้าว มีขายก็เหรอ โอ้โห ขายทุกอย่างสักกระเบือเรือรบเลยว่ะ สามร้อยห้า อันนี้หมีมีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> นั่นแหละ แล้วก็เป็นในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆเติมแพ็กเกจตอนนี้มันก็ มันก็อะไรครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะ มันก็จะได้ตั๋วเยอะ อ้าว ทอง โอ้อยากได้แดงอ่ะ โอ้นังซามูไรนี่หมีมีแล้วครับ จริงๆได้ตัวซ้ำดีนะ ไปอัพไปอัพเศษได้นะครับ ไปอัพขั้นได้ เพราะว่ามันต้องใช้ซ้ำนะครับ ไม่หมีมีแต่ไอไดเมียวนี่ตัวเดียวเลยวะ โอ้แบบว่าอยากจะเห็นฟังก์ชันสีแดงบ้างจังเลยอ่ะ จุงเบย ขอหมีหน่อยไม่ได้หรอเอาสีแดงสักตัวหนึ่งเนี่ยร้อยยี่สิบโลเนี่ย คือต้องบอกว่าเปิดแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดู rate ก่อนนะครับ rate มันศูนย์จุด ศูนย์จุดสองห้า เออ ก็ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยากอะ่ะ เปิดที่เพอครับ สูตรนี้ใช้ได้ทุกเกม แต่สูตรนี้ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห น้องแมว เจ็ดสิบโลแล้วยังไม่ได้เลย อ้าว ได้ทองแล้วครับ หมีว่านะ สายฟรีสายเติมน้อยไปโฟกัสตัวทองดีกว่า ตัวแดงนี่ถึงเราได้มาก็คงจะอัพขั้นยากมันต้องเปิดซ้ำนะ เออ โอ้โห ไม่มีออกเลยครับ หกสิบโล สงสัยได้เป็นเน้นตัวทองซะมากกว่า โอ้โห อ้าเค็มปีเลยนะครับ rate เกมนี้ เบกก้า อ่ะเดี๋ยวมีขอย้ายสถานที่สักนิดนึง รู้สึกสถานที่นี้ไม่เหมาะกับเราครับ นี่เราไปเมืองหลวงนี่สูตรครับ สูตร ไม่มีทะเลเหรอ ชิบหายแล้วมี ไม่ แต่ตรงนี้แหละครับ จุดนี้แหละ ที่เขาบอกว่าโอกาสเปิดได้ตัวแดงสูงนะครับ เพราะว่ามันวิวดีนะครับ <laughs> เกี่ยวไหม เปิดที่เพอครับ โอ้โห วันนี้จะต้องได้ตัวแดงไปเนี่ย โอ้โห สองร้อยโล บอกจริงนะ เปิดไม่แบบไม่มีความหวังเลยอะมีว่านะ สายฟรีสายเติมน้อยไปเล่นตัวตัวทองก็พอไปอัพขั้นเปิดซ้ำตัวทองดีกว่า ตัวทองนี่ยังพอมีโอกาสจับต้องถึงได้นะ แต่ไอตัว ตัว โอ้โหแบบกูเปิดแบบกูไม่ไม่มีลุ้นเลยว่ะแหนมฉบังไม่ช่วยเลยนะ โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกปะเนี่ย ไอไออยู่ที่เก่านี่มันยังเปิดได้บ้างนะ วิวสวยไม่ช่วยเลย ฟังก์ชันหน่อยครับ ไม่มี โอ้โห อ้าว ออกตัวทอง อ้าว นินจาซามูไร เนี่ยหมีว่าไปใส่ตัวทองสามตัวดีกว่าหมีว่ายังแบบรู้สึก เออ ยังเล่นง่ายหน่อย โอ้โห แดงเดิง สุดท้ายแล้วครับ แดงหน่อย แดง โอ้ย เฮ้อ ถึงมีก็อัพขั้นซ้ำไม่ได้อยู่ดีอะมีว่าไม่ work นะครับ อ่ะ เปิดสุดท้ายแล้ว เออโห แค่ทองยังไม่ออกเลย ฟ้าไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ ม่วง